สวัสดีครับ เจ พี ออโต้ไทป์บางแสนยินดีต้อนรับครับ
ร้านของเรานะครับมีบริการจำหน่ายแม็ก ยางรถยนต์ครับช่วงล่าง ถ่วงล้อ แล้วก็ น้ำมันเครื่อง เบรก น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายแล้วก็จัดทรงยกศูนย์โหลดเตี้ยครับผม ตรงนี้สาขานี้เปิดมาประมาณ ปีครึ่งแล้วครับ ก็ยินดีให้บริการครับทุก ทุกทุกอย่างครับผมเราก็มีบริการเรื่องตรวจเช็คช่วงล่างให้ลูกค้าครับแล้วก็ดูให้สามสองประการครับฟรีครับผม ว่ารถลูกค้ามีส่วนไหนที่ต้องซ่อมก็จะแจ้งทางลูกค้าก่อนว่าสะดวกที่จะซ่อมไหม ช่างเราประสบการณ์ มากกว่า ยี่สิบ ปีครับแต่ละคนก็ สิบ ปีก็มีครับ ห้า ปีก็มี แต่ละคนเป็นงานทุกคนครับผมไม่ต้องห่วงเลยครับผม เรื่องการ maintenance ของรถแต่ละคันนะครับ ทุกๆหมื่นกิโลครับผมแนะนำให้มาสลับยางถ่วงล้อ แล้วก็ดูแลเรื่องน้ำมันเครื่องครับทุกๆหมื่นโลก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แล้วก็พวกสลับยางถ่วงล้อตั้งศูนย์นะครับแล้วก็เช็คลมยางถ้าเป็นรถเก๋งนะครับลมที่สมควรก็จะอยู่ประมาณที่สามสิบสองครับถ้าเป็น เอส ยู วี ก็จะอยู่ประมาณสามสิบห้า แล้วก็รถกระบะก็จะอยู่ประมาณสามสิบห้าครับผม การเลือกยางนะครับถ้าเป็นรถเก๋งนะครับก็ถ้าเป็นรถแจ๊ส วีออส หรือ รถ standard นะครับขอบสิบห้าการเลือกยางคือหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือให้ ให้บอกช่างครับว่าเราชอบไลฟ์สไตล์การขับขี่แบบไหนถ้าอยากได้สปอร์ตอยากจะปรับเตี้ยหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆค่ามาตรฐานถ้าให้เชียร์จริงๆถ้าใส่แม็กขอบสิบห้าก็เป็นหนึ่งแปดห้า หกสิบ สิบห้าครับแต่ถ้าเปลี่ยนแม็กแล้วแม็กเนี่ยมีขนาดที่กว้างขึ้น นะครับจากเดิมเนี่ย ก็อยากจะให้ปรับซีรีส์ให้มัน matching กับตัวรถครับหนึ่งจะช่วยเรื่อง การประหยัดน้ำมันการขับขี่ที่ดีขึ้นครับการยึดเกาะถนนที่เพิ่มมากขึ้นครับผม ที่แนะนำชูๆก็จะมีตัว ล้อเลนโซ่ครับล้อคอสมิกงานไทย แล้วก็พวก พี อี ซี อี อาร์ พี เอฟ วัน ผมก็มีหมดครับผม ผู้ชายผู้หญิงท่านใดถ้าเข้ามาที่ร้านนะครับเราก็มีบริการที่จะ แนะนำครับให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์การใช้งานของลูกค้าของแต่ละท่านครับผมว่าอยากได้ ล้ออะไร วงเงินเท่าไหร่ คุณภาพการใช้งานจะเป็นไงเราแนะนำให้ลูกค้าได้หมด ตามที่ลูกค้าต้องการเลยครับผม โปรโมชั่นที่ร้านตอนนี้เป็นล้อคอสมิกพร้อมยางคอสมิกครับขอบสิบห้านะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับ มีน้ำมันเครื่องของเชฟเลอร์ นะครับของเยอรมัน ถ่ายให้ฟรีด้วยครับผม แล้วก็บริการเช็คลมยางไนโตรเจนฟรีตลอดการใช้งานครับ เข้ามาที่ร้านได้เลยครับผมยินดีให้บริการจริงๆครับ ร้านของเรา เจ พี Auto Type บางแสนนะครับ จะเลยจานสองบาทมาประมาณสองร้อยเมตรครับก่อนถึง เมกะชลบุรีครับเบอร์ติดต่อนะครับศูนย์หกสองครับผมห้าสี่ห้าเก้าห้าสองแปดครับยังไงผมก็ฝากร้าน เจ พี Auto Type ด้วยนะครับตรงนี้เราเพิ่งเปิดครับแต่ประสบการณ์ ที่เราได้สะสมมาก็มากมากกว่าห้าปีแน่นอนครับไม่ต้องห่วงเลยครับเข้ามาได้เลยครับ กระบะยกสูงโหลดเตี้ย ไม่ว่าจะเป็นโช้คสตัดหรือจะมาแต่งลงสนงสนามยังไงเราก็ยินดีให้บริการมากๆครับ